ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาโลกต่างหันมาจับตามองประเทศไทยอีกครั้ง เมื่อภาพของเครื่องบินลำใหญ่ที่สะท้อนแสงอาทิตย์บนท้องฟ้า พร้อมสัญลักษณ์ธงไตรรงค์ได้บินข้ามทะเลอันกว้างใหญ่ตรงไปยังฟิลิปปินส์เพื่อนบ้านที่กำลังเผชิญกับวิกฤตครั้งใหญ่หลังพายุถล่มอย่างรุนแรง ด้วยสภาพเมืองที่ถูกทำลายถนนหลายเส้นถูกตัดขาดผู้คนหลายพันชีวิตต้องการอาหาร น้ำสะอาดและการรักษาพยาบาลอย่างเร่งด่วน การช่วยเหลือด่วนคือสิ่งที่โลกกำลังรอคอย และหนึ่งในกลุ่มแรกที่ออกบินไปคือทีมไทย ความเคลื่อนไหวครั้งนี้ทำให้ทั้งภูมิภาค และแม้แต่สื่อต่างชาติยังต้องหยุดมองและกล่าวชื่นชมอย่างต่อเนื่องว่า ประเทศไทยได้เผยให้เห็นพลังแห่งน้ำใจที่มากว่าที่ใครคาดคิดไว้ ทันทีที่เครื่องบินลำนี้แตะรันเวย์ในฟิลิปปินส์ กล้องหลายตัวจับภาพทหารไทยอาสาสมัครแพทย์เฉพาะทางและเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ก้าวลงมาพร้อมอุปกรณ์ครบมือ สิ่งที่ทำให้โลกรู้สึกทึ่งไม่ใช่เพียงจำนวนเจ้าหน้าที่ แต่คือความพร้อมความเป็นระบบและความสามารถทางเทคนิคของทีมไทยที่ประสานงานกันอย่างมีประสิทธิภาพ ทุกคนมีหน้าที่ชัดเจนมีแผนการที่ซักซ้อมมาอย่างละเอียด และทุกนาทีมีค่าทีมไทยรู้ดีว่าถ้าคุณมาถึงช้าเพียง1 ชั่วโมง นั่นอาจหมายถึงชีวิตที่ไม่สามารถรอได้อีกต่อไป หนึ่งในสิ่งที่ถูกพูดถึงอย่างมาก คือการที่ประเทศไทยเลือกส่งเครื่องบินลำเลียงสมรรถนะสูง พร้อมอุปกรณ์ทางการแพทย์ระดับสากล ไม่ว่าจะเป็นเตียงความดันบวกเครื่องช่วยหายใจแบบพกพาระบบจ่ายไฟแบบเคลื่อนที่ และชุดผ่าตัดสนามแบบคอมแพคที่สามารถติดตั้งได้ภายในเวลาไม่ถึง1 ชั่วโมง อุปกรณ์เหล่านี้มักพบในปฏิบัติการระดับนานาชาติของประเทศมหาอำนาจ แต่ครั้งนี้ประเทศไทยได้พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าสามารถยืนในระดับเดียวกันได้อย่างไม่มีข้อกังขา เมื่อปฏิบัติการเริ่มขึ้นทีมแพทย์ไทยเข้าประจำจุดให้การรักษาผู้บาดเจ็บตั้งแต่แผลถลอกทั่วไปไปจนถึงการผ่าตัดฉุกเฉิน ขณะเดียวกันทีมกู้ภัยออกค้นหาผู้คนที่ติดอยู่ใต้ซากอาคาร และด้วยอุปกรณ์ตรวจจับความร้อนรุ่นใหม่ทำให้พวกเขาสามารถระบุตำแหน่งได้แม่นยำขึ้น นักข่าวฟิลิปปินส์รายหนึ่งยังกล่าวว่า ทีมกู้ภัยไทยทำงานรวดเร็วราวกับพวกเขาเคยซ้อมในพื้นที่นี้มาก่อน ไม่มีความลังเลไม่มีความสับสนทุกคนรู้ว่าต้องทำอะไร นั่นจึงกลายเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่คนทั้งโลกต่างร่วมยกย่อง ด้านนะคะองค์การเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัย เครื่องบินลำเลียงของไทยมีระบบรองรับการดูแลผู้ป่วยระหว่างการเดินทาง เช่นระบบประคองสภาพร่างกายระบบกรองอากาศคุณภาพสูงและพยาบาลทหารที่ผ่านการฝึกมาเฉพาะทาง สามารถดูแลผู้ป่วยหนักได้แม้ในสภาพแวดล้อมกลางอากาศ สิ่งนี้ทำให้หลายประเทศโดยเฉพาะในอาเซียนหันมามองประเทศไทยใหม่ว่า พร้อมด้านขีดความสามารถช่วยเหลือมนุษยธรรมมากว่าที่เคยคาดคิดไว้ ในส่วนของประสิทธิภาพทีมไทยสามารถทำงานต่อเนื่องได้ยาวนานเกินกว่า 18 ชั่วโมงต่อรอบโดยไม่ลดคุณภาพการช่วยเหลือ เพราะมีระบบหมุนเวียนเจ้าหน้าที่อย่างมีระเบียบ บ่อยครั้งที่เจ้าหน้าที่ฟิลิปปินส์กล่าวว่า การทำงานกับทีมไทยรู้สึกเหมือนทำงานกับเพื่อนสนิทมากกว่าเพราะคนไทยยิ้มแย้ม อ่อนโยนแต่ทำงานจริงจังและเด็ดขาดไม่มีความลังเลที่จะลุยไปในพื้นที่เสี่ยง เพียงเพื่อให้ได้ช่วยชีวิตใครสักคนที่พวกเขาไม่รู้จักมาก่อนด้วยซ้ำ สิ่งที่ทำให้ผู้คนทึ่งยิ่งกว่านั้นคือค่าใช้จ่ายต่อภารกิจของไทยถูกประเมินว่าน้อยกว่าหลายประเทศที่ส่งภารกิจคล้ายกัน ส่วนหนึ่งเพราะไทยใช้งบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพ ใช้บุคลากรที่ได้รับการฝึกในประเทศเอง และใช้อุปกรณ์ที่ได้รับการปรับปรุงจนคุ้มค่ากับการใช้งานระยะยาว ผู้เชี่ยวชาญบางรายยกตัวอย่างว่า แม้เครื่องบินลำเลียงบางรุ่นที่ไทยใช้จะไม่ใช่รุ่นที่แพงที่สุดในตลาดโลก แต่ไทยเลือกอัปเกรดบางระบบเช่นระบบสื่อสารการจัดเก็บเวชภัณฑ์และระบบควบคุมน้ำหนักในห้องโดยสาร ทำให้เครื่องบินของไทยสามารถทำงานได้หลากหลายขึ้นโดยไม่ต้องซื้ออุปกรณ์มูลค่าสูงเพิ่มเติม ความคุ้มค่าของไทยไม่ได้หมายถึงการลดคุณภาพ แต่คือการทำให้ทุกบาทที่ใช้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด เหล่านี้ทำให้หลายประเทศตั้งคำถามว่า ไทยทำได้อย่างไรและเริ่มศึกษาแนวทางด้าน Humanitarian Operation ของไทยมากขึ้น กระแสโลกบนโซเชียลมีเดียก็รุนแรงไม่แพ้กัน คลิปที่ทีมไทยช่วยลากผู้ประสบภัยออกจากอาคารที่พังถล่ม มีคนดูมากกว่า 10 ล้านครั้งภายใน 2 วัน คนฟิลิปปินส์จำนวนมากโพสต์ข้อความขอบคุณไทย มอบฉายา พี่ใหญ่ผู้เปี่ยมน้ำใจแห่งอาเซียน ขณะที่บางคนถึงขั้นบอกว่า ในวันที่มืดมนที่สุดแสงแรกที่เราเห็นคือแสงจากเครื่องบินไทยที่บินมาเพื่อเรา คำพูดเหล่านี้สะท้อนถึงความรู้สึกจริงๆที่ผู้คนมีต่อการช่วยเหลือในครั้งนี้ ส่วนทีมไทยเองเล่าว่าแม้พวกเขาจะเหนื่อยล้าแค่ไหนแต่ทันทีที่เห็นรอยยิ้มของผู้รอดชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กคนเฒ่าคนแก่หรือครอบครัวที่ได้กลับมากอดกันอีกครั้ง ความเหนื่อยล้าทั้งหมดก็หายไปทันที หลายคนยอมรับว่าภารกิจแบบนี้ไม่ได้มีมิติแค่หน้าที่ แต่มีมิติแห่งหัวใจเพราะพวกเขารู้ดีว่าหากวันหนึ่งประเทศไทยต้องเผชิญเหตุการณ์แบบนี้ ประเทศอื่นก็อาจจะยื่นมือมาช่วยด้วยเช่นกัน ในด้านอุปกรณ์ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดอย่างหนึ่งในภารกิจนี้ คือระบบโดรนความละเอียดสูงที่ไทยนำไปใช้โดรนเหล่านี้สามารถบินไกลกว่า 20 กิโลเมตรต่อเที่ยวพร้อมระบบส่งสัญญาณแบบเรียลไทม์ที่ช่วยให้ทีมวิเคราะห์พื้นที่เสี่ยงก่อนเข้าไปจริง ลดอันตรายและเพิ่มประสิทธิภาพการค้นหานี่ถือเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่ทำให้ทั่วโลกประทับใจ เพราะโดรนรุ่นนี้มีราคาต่ำกว่ารุ่นที่หลายประเทศใช้ แต่กลับมีลูกเล่นที่ปรับแต่งเพิ่มได้หลากหลาย การปรับแต่งแบบไทยๆนี่แหละที่ทำให้มันทำงานได้เต็มประสิทธิภาพจนหลายฝ่ายต้องหันมาศึกษา ด้านค่าใช้จ่ายของอุปกรณ์เหล่านี้ เมื่อเปรียบเทียบกับประเทศมหาอำนาจแล้ว ไทยใช้เงินเพียงประมาณ1ใน 3 แต่ได้ผลลัพธ์ที่ใกล้เคียงกันอย่างน่าทึ่ง นี่ทำให้หลายสื่อต่างประเทศชื่นชมว่า Thailand has mastered cost-effective humanitarian operation หรือไทยคือผู้เชี่ยวชาญด้านการช่วยเหลือที่คุ้มค่าที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หลังจากการปฏิบัติงานหลายวันผ่านไป ทีมไทยได้รับเสียงชื่นชมอย่างไม่ขาดสาย บางคนถึงขั้นบอกว่านี่คือหนึ่งในภารกิจที่ทำให้ภาพลักษณ์ประเทศไทยในสายตาโลกดีขึ้นอย่างเด่นชัด เพราะมันไม่ใช่การประกาศโชว์พลัง ไม่ใช่การโชว์กองทัพ แต่คือการโชว์หัวใจของคนไทยที่ยื่นมือไปเพื่อมนุษย์ด้วยกันโดยไม่หวังผลตอบแทน นี่คือสิ่งที่สร้างความเชื่อมั่นและความเคารพอย่างแท้จริง ในตอนท้ายของภารกิจเมื่อเจ้าหน้าที่ไทยเตรียมเดินทางกลับ มีผู้ประสบภัยหลายคนมาส่งถึงสนามบิน หลายคนร้องไห้หลายคนยกมือไหว้ขอบคุณทั้งสองประเทศจับมือกันแน่น และสัญญาว่าในอนาคตจะร่วมมือกันมากกว่านี้ ไม่ว่าจะเป็นด้านภัยพิบัติการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมหรือการฝึกซ้อมร่วมของหน่วยกู้ภัย นี่จึงไม่ใช่เพียงเหตุการณ์หนึ่งที่แค่ผ่านมาแล้วผ่านไป แต่มันคือการวางรากฐานความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิม สุดท้ายนี้ภารกิจบินข้ามทะเลของทีมไทยไปช่วยฟิลิปปินส์ครั้งนี้ไม่ได้ทำให้โลกชื่นชมเพียงเพราะความเร็ว ความพร้อมหรือความเก่งทางเทคนิคแต่เพราะสิ่งที่สวยงามที่สุดคือหัวใจของคนไทยที่เชื่อว่ามนุษย์ทุกคนสมควรได้รับความช่วยเหลือ แม้จะอยู่คนละประเทศอีกซีกทะเลหรือไม่เคยพบหน้ากันมาก่อนก็ตาม และนี่คือสิ่งที่ทำให้ความช่วยเหลือครั้งนี้ สะเทือนโลก อย่างแท้จริง